สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มีแอปหาเงินออนไลน์ใหม่มาแนะนำ เป็นแอปที่ เพียงแค่เราทำการดาวน์โหลดแอปเราก็สามารถกดถอนเงินออกได้เลย แอปนี้มีชื่อว่า Cash3 ไม่มีลิงก์นะคะ ใครอยากเล่นก็ เดี๋ยวโลโก้ด้านข้าง เดี๋ยวแปะไว้ให้ด้านข้าง แล้วก็พิมพ์ แล้วก็ให้มันขึ้นโลโก้ตามนี้ แล้วเราก็ ไปดาวน์โหลดแอปมา แอปนี้ Android เท่านั้น iOS เล่นไม่ได้ ส่วนยอดเงินที่นุชกดถอนจากแอปนี้จะอยู่ที่ 1 บาท ซึ่ง 1 บาทนี้ ได้รับจริงแล้วก็รอไม่นาน ส่วนยอดเงินที่มันมากกว่า 1 บาท 5,000 บาท 10,000 บาท พี่ว่าไม่จ่าย ขออนุญาตไม่พาไปในหน้าการถอนเงินนะ เพราะว่า พี่ทำคลิปไปแล้วรอบหนึ่งแล้วมันดำ มันขึ้นจอดำก็อยู่ในหน้านี้ละกัน ส่วนการหาคะแนนเพิ่มเติมก็ตามนี้ค่ะ เขามีแอปให้เล่นเยอะนะ มีแอปให้เล่นเยอะ แต่ว่า ไม่รู้สิ คือถ้าเป็นแอปประมาณแบบนี้นะ พี่ว่า ไม่ได้อะไม่ได้ที่จะได้เกิน 1 บาท แต่ถ้าใครที่ เคยเล่นแอปประมาณแบบนี้อยู่แล้วก็มันได้มากกว่า 1 บาทก็มาพูดคุยกันได้ พี่โอเค พี่รับฟังได้ แต่ถ้า ถามความคิดเห็นนะ พี่ว่ามันไม่ได้หรอก มันง่ายเกินไป คุณแค่เล่นเกมนิดหน่อย คุณดูโฆษณานิดนึงแล้วคุณจะได้เงิน 5,000 10,000 หรอ มันไม่ make sense เท่าไหร่อ่ะ <laughs> นะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของพี่นะ แต่ถ้าอย่างที่บอกใครเคยเล่นแล้วได้เงินมากก็มาพูดคุยกันได้นะคะ ส่วนอย่างอื่นไม่มีอะไรลองศึกษาเพิ่มเติมได้ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการมา แนะนำแอปใหม่ที่สามารถหาเงินเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆ แอปนี้มีชื่อว่า Cat3 ใครอยากเล่นลิงก์ไม่มีไปค้นหาที่Play Store ได้เลย แล้วก็ทำการดาวน์โหลดแอปมาเล่นได้เลยนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ